ถ้าเราจะซื้อประกันรถกับแอปฟินเราต้องเข้าไปที่ตรงไหนนะครับ ให้เข้าไปที่แอป Fin Broker เลยนะครับ หลังจากนั้น ก็มาที่รูปบ้านเห็นไหมรูปบ้านแดงๆอยู่ ก็จะมีตรงนี้นะครับ เช็คเบี้ยประกัน แล้วก็เป็นประกันรถนะครับ ทีนี้การเช็คเบี้ยก็หมายความว่าเราอยู่ที่อื่นนะครับ เราจะมาซื้อกับฟินแล้ว ดังนั้นการที่จะซื้อกับฟินน่ะมันจะมีแบบ เช็คเบี้ย Auto นะครับโอน Code หรืองานใหม่นะครับ โอน Code เนี่ยก็คือแยกไปเลยสมมติว่าเรามีรถอยู่คันหนึ่งนะครับทำกับวิริยะ แต่เมื่อเรามาเป็นสมาชิกของฟินแล้ว เราอยากจะมาซื้อวิริยะก็คือเป็นบริษัทเดิมนะครับ ปีที่แล้วเราก็เป็นวิริยะนะครับ ปีนี้เรามาเป็นสมาชิกฟิน เราก็จะมาซื้อวิริยะเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าในหน้าขายก็คือเป็นฟินแล้วนะครับ ถ้าในหน้าขายเป็นฟิน อันนี้ก็คือเขาเรียกการโอนโค้ดนะครับ การเช็คเบี้ย Auto กับเช็คเบี้ยงานใหม่อ่ะบางทีมันทับซ้อนกันนะ ถ้าเป็นรถตลาดหรือว่ารถทั่วๆไปนะครับ ที่ว่าสมมติรถเก๋งรถอะไรเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะมาเช็คเบี้ย Auto ได้เพื่อที่จะมาซื้อกับฟินนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีที่ Auto นะครับ เราก็มาซื้อที่งานใหม่นะครับ งานใหม่นี้ก็หมายความว่ามาใหม่ที่ฟินนะครับ เราอาจจะเคยซื้อที่อื่นมา แต่ว่าครั้งนี้เรามาซื้อที่ฟินก็หมายถึงงานใหม่นะครับ งานใหม่เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเช็ค รถยุโรปนะครับเชฟโรเลตหรือว่ารถใหญ่นะครับ ถึงแม้ว่าเราเป็นรถเก๋งที่เป็นรถตลาดนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะเช็คที่เบี้ย Auto นะครับ แต่เราพอเช็คไปเช็คไปไม่มีเบี้ย Auto นะครับ เราก็สามารถที่มาเช็คงานใหม่ก็ได้นะครับ ดังนั้นการที่เราจะซื้อประกันกับฟินนะครับ ก็คือ สาม อย่างนี้นะครับ การเช็คเบี้ยก็มาที่ สอง ช่องนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่แน่ใจหรือไม่สะดวกนะครับ ให้กลับไปนะครับ ให้กลับไปที่หน้าแรกตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะติดต่อได้นะครับ ติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่ได้ หรือว่าเราสามารถที่จะสอบถามผู้แนะนำได้นะครับ หรือว่า ไลน์นี้นะครับ ไลน์ไว้สำหรับ แจ้งงานนะครับ การแจ้งงานก็คือการซื้อประกันนั่นเอง อันนี้ก็คือไลน์ของบริษัทฟินนะครับ จะมีเจ้าหน้าที่ประจำอยู่นะครับ เขาอาจจะมีแอดมินอยู่หลายคนนะครับ ไว้สำหรับตอบเรานะครับ เมื่อเราแจ้งงานนะครับ คลิปนี้เป็นขั้นตอนการซื้อประกันรถในแอปฟินนะครับ มีอยู่ สาม แบบก็คือเช็คเบี้ย Auto นะครับ โอนโค้ดกับงานใหม่นะครับ แต่ Auto กับงานใหม่เนี่ยมันมันคล้ายกับทับซ้อนกันนะ ส่วนใหญ่แล้วก็คือ Auto ก็คือเป็นรถตลาดทั่วๆไปนะครับ ก็คือไม่มีไม่มีการตกแต่ง แต่ถ้าเกิดว่างานใหม่นี่ก็คือเป็นรถที่เป็นรถยุโรปนะครับ รถใหญ่หรือว่ารถมีการตกแต่งนะครับ ถ้าเราจะมาซื้อประกันปีนี้เป็นปีแรกกับฟินนะครับ เราก็ต้องมาเช็คที่งานใหม่นะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ